ครับพบกันอีกแล้วนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับในคลิปวิดีโอนี้จะมารับซื้อเหรียญเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะมาลดราคารับซื้ออีกแล้วนะครับ เหรียญนี้ผมเคยให้ราคาถึงเหรียญละแสนกว่าบาทเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้นะครับไม่มีแม้กระทั่งคนจะสนใจนะครับผมก็เลยมาลดราคาซะเลยนะครับเผื่อจะมีคนสนใจนะครับ ถ้าให้ราคาที่ถูกลงนะครับ ถึงจะลดก็ยังให้เหรียญละ 50,000 บาทนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมาตามหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา1บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วนะครับหรือว่าเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2525 นะครับหลายคนละท่านก็คงจะมีอยู่เยอะนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ หลายคนหลายท่านก็คงจะคุ้นตากันดีนะครับ หรือว่าหลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับบางคนก็มีเยอะ บางคนก็มีเหรียญ2เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านนี้คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับจำไว้นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นมีทั้งแบบราคาถูก กับแบบราคาแพงนะครับในคลิปวิดีโอนี้ไม่ขอพูดถึงแบบราคาถูกก็แล้วกันนะครับมาพูดถึงแบบราคาแพง เลยนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับแบบราคาถูกและแบบราคาแพงที่ผมจะมาตามหานะครับ ซึ่งแบบราคาแพงนั้นนะครับมีจุดแตกต่างกับแบบราคาถูกและก็จุดแตกต่างนั้นทำให้เกิดความแพงและความแพงนั้นเป็นการชื่นชอบเป็นการส่วนตัวกระผมเองนะครับ ผมจึงให้ราคาที่สูง เป็นพิเศษนะครับแต่ก่อนให้เหรียญละ แสนกว่าบาทตอนนี้ลดราคามาเหรียญละ 50,000 บาทนะครับที่จะมารับซื้อนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับไม่ต้องดูทางด้านหน้าของเหรียญนะครับดูแค่ทางด้านหลังของเหรียญก็พอนะครับจุดแตกต่างนะครับ ภาพ2ภาพนี้นะครับ ก็คือแบบราคาแพงและแบบ ราคาถูกนะครับ แบบราคาแพงนั้นจะเป็นภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนะครับเห็นไหมครับ จุดสังเกตนะครับให้ดูคำว่า1บาทนะครับเห็นไหมครับ เลข1ไทยแล้วก็ตัวอักษรภาษาไทยคำว่าบาทแล้วก็เลข1อาราบิกนะครับเห็นไหมครับ ถ้าแบบราคาแพงนะครับคำว่า1บาทนั้นนะครับ จะขึ้นไปเกือบจะ ชิดกับ ด้านล่างของ กำแพงวัดนะครับเห็นไหมครับจะมีช่องว่างที่น้อยนะครับ แล้วก็จะห่างจากขอบด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าแบบราคาถูกนะครับคำว่า1บาทนั้นนะครับจะอยู่ กึ่งกลางระหว่างขอบด้านล่างและก็ฐานด้านล่างของกำแพงวัดนะครับเห็นไหมครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจในการอธิบายของผมนะครับ แบบราคาแพงนั้นนะครับคำว่า1บาทนั้น จะขยับขึ้นไปสูง เข้าไปใกล้กับฐานล่างของกำแพงวัดนะครับ จะมีช่องว่างที่น้อยนะครับ น้อยกว่าแบบราคาถูกนะครับ ก็เปรียบเทียบดูก็แล้วกันนะครับ ผมก็บอกจุดแตกต่างแล้วนะครับ หากใครมีนะครับแบบราคาแพงถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 50,000 บาทนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานราคาก็จะลดลงนะครับ นี่คือ ID Line กระผมนะครับ